เริ่มเนื้อเรื่องมาเอ่อรอก่อนรอก่อนรอก่อน เริ่มเนื้อเรื่องมาไม่พูดอะไรยิงยิงยิงพูดแค่นั้นอธิบายไม่ได้
เยอะเกิน ยิง และก็ยิง
แล้วพวกนี้ก็ยิงกันอยู่ <coughs> โอ้ยไอ เอาละแล้วก็เอ่อไททันแล้วก็ได้ยินข่าวว่าไททัน Cameraman กับไททัน Speakerman บาดเจ็บ พวกนี้ก็เลยเอ่อโกรธ และก็จัดซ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 ัดต่อย มีดเฉกไป แล้วก็มี Speaker Woman มาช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 าแล้วก็ชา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  และก็ก็นั่นใครอ่ะแล้วก็มี Skibidi Toilet ยิงแต่ว่า Camerawoman ยิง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  และก็ Speakerman ที่เกือบไม่รอด แล้วก็มี Skibidi Toilet ที่ติดเชื้อ และ ที วี Woman ก็มา นี่คือการรวมตัวของสามสาว ครั้งแรก นี่ และก็ คิริโตะ ในที่สุดก็รวมตัวสำหรับเอ่อมันไม่มีชื่อกลุ่ม มี tag team อย่างกับห้าสิบเก้า แล้วก็กองทัพ Skibidi Toilet บุก โหมามาเอาเอ้ยเอ้ยนั่นนักวิทยาศาสตร์ไหมล่ะ ต้องเข้าแล้วต้องเข้าถังเข้าถังเข้าถัง โอเค โดนปั่นหัวแล้วกลับเถอะ เอายังเปิดลำแสงใส่กลับเถอะพี่ กลับแล้ว ตอนนี้ยินดีต้อนรับสู่ฐานทีทีวีแมน แล้วมาใส่ลำแสงแสงทำไม แล้วนั่นมันอะไรวะน่ะ น่าจะเป็น ไม่บอกดีกว่าทุกทุกคนเกือบรู้